วันนี้พามาดูกิจกรรมยามเช้า ก่อนที่เราจะออกไปปฏิบัติหน้าที่ข้างนอกนะครับ อันดับแรกตื่นขึ้นมาต้องรดน้ำผัก สวนผักที่อยู่หลังบ้านของเรานั่นเอง ตอนนี้ผักก็กำลังสวยเลยครับ ยิ่งได้รับความชุ่มชื่นได้รับน้ำทุกวัน ยิ่งงามไปกันใหญ่เลย ดูสิครับตอนนี้สวยมากๆเลย บางทีก็สวยจนไม่กล้าเด็ดกิน เป็นผักปลอดสารนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้น ดูสิครับ นี่โห ฟักทอง ตอนนี้โตวันโตคืนเลยครับ โตไวมาก ผ่านไปแค่ 2-3 วันก็ลูกเบ้อเร่อแล้วครับ ดูท่าทางอีกไม่กี่วันน่าจะเก็บได้แล้ว นี่คือมะเขือเทศ ตอนนี้มะเขือเทศกำลังจะแดงนะครับกำลังสุกเลย บ้านใกล้เคียงสามารถมาเอาไปรับประทานได้นะครับ ส่วนปลาอาจจะดูเงียบๆไปหน่อย เพราะว่าพ่อได้ให้อาหารไปแล้วรอบหนึ่งช่วงเช้านะครับ สงสัยปลาจะอิ่มแล้ว เข้านอนกันหมดแล้วเงียบเลย น่าจะไปแอบอยู่ในกอผักบุ้งนุ่นแหละครับ ภารกิจสุดท้ายเราก็ต้องมารดน้ำเห็ดแล้วก็มาเก็บเห็ดกันครับ บางทีก็ลืมบ้าง เพราะว่าทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็รีบด้วยครับ เห็ดถ้าเกิดเราดูแลดีรดน้ำเช้าเย็นทุกวัน เห็ดก็จะออกเยอะนะครับ ยิ่งอากาศเย็นยิ่งออกเยอะ เห็ดแค่นี้เราก็ทานไม่ทันแล้วครับ เก็บออกมาแล้วเราก็นำไปใส่ตู้เย็นไว้ เผื่อวันไหนนึกอยากกินขึ้นมาก็นำมาทำอาหารได้เลย สวยมากเลยครับ นี่คือคลังอาหารของบ้านเรา